เค ตอนนี้ถ้าพูดถึง เรื่องนักโทษทางการเมืองที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะผมอาจจะเป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นแรกเลย เพราะว่าคดีที่ผมโดนและเข้าคุกครั้งแรกคือปีห้าสี่คดีหนึ่งสองซึ่งยุคนั้นยังไม่มีสามนิ้วยังไม่มียุคอะไรยังเป็นยุคเสื้อแดงอยู่ ตอนนั้นน่ะ คนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่เหมือนยุคนี้นะที่ว่ามีศูนย์ทนายช่วยมีกองทุนราษฎรช่วยเงินมีส่งไม่มีเลยครับยุคนั้นไม่มีเลยแล้วยุคนั้นเนี่ยใครที่โดนหนึ่งหนึ่งสองนี่เหมือนอย่างกับว่าเป็นแบบบุคคลสาบสูญเลยไม่มีใครสนใจเลยเพราะตอนนั้นรุ่นที่ผมติดตอนนั้นมีหลายคนมีทั้งอากง ที่เสียชีวิตในเรือนจำแล้วก็คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขแล้วก็คุณสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ซึ่งยุคนั้นน่ะแทบจะไม่มีใครสนใจเลย ขนาดโดนจับนี่ก็แทบจะไม่เป็นข่าวเลยยังดีที่มีแค่สื่อบางสื่อมติชนอย่างเงี้ยที่ยังพอมีลงบ้างส่วนสื่อหลักๆทั้งหลายไม่มีทีวีไม่มีที่ไหนช่องไหนพูดเลย ยุคนั้นน่ะคือคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองแล้วเข้าคุกเนี่ยแทบจะไม่มีใครสนใจเลยแล้วก็ไม่มีทนายช่วยด้วยแล้วก็ไม่มีกองทุนไหนจะมาช่วยส่งเสีย จนกระทั่งมาช่วงปีห้าห้าถึงจะเริ่มมีคนไทยแดง อี ยู ส่งเงินมาช่วยเหลือตอนนั้นแหละถึงค่อยเป็นที่เหมือนมีแสงออกมานิดๆจากเรือนจำให้คนข้างนอกเห็นว่ามันมีนักโทษการเมืองที่อยู่ในนี้นะก่อนหน้านั้นแทบจะไม่มีใครสนใจเลยซึ่งอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่น่าน้อยใจมากที่ว่ายุคนั้นน่ะไม่แทบจะไม่มีเสื้อแดงคนไหนสนใจเสื้อแดงด้วยกันที่ติดอยู่ในเรือนจำเลยจะมีแค่กลุ่มอย่างกลุ่มอาจารย์หวานที่มีจัดมาเยี่ยม เอ่ออาทิตย์ละครั้งแล้วก็กลุ่มแดง อี ยู ที่มาช่วย เรื่องเงินเดือนละ สามพัน สี่พัน บาทอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งพอรัฐประหารปีห้าเจ็ดก็หายไปเลยไม่มาอีกเลยซึ่งตรงเนี้ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ผู้ต้องขังการเมืองในยุคนั้นน่ะแทบจะไม่มีใครสนใจเลย จนกระทั่งมา ตอนตอนที่ผมอยู่ตอนนั้นน่ะก็คือช่วงปีห้าสี่เข้าคุกครั้งแรกแปดวันได้ประกันตัวออกไปจนกระทั่งมาศาลตัดสินมาสามปีสี่เดือนผมก็เข้าอีกทีตอนปีห้าหกแล้วก็สู้คดีจนถึงฎีกาลดลดลงมาเหลือสองปีแปดเดือนผมก็เลยได้อยู่ช่วงห้าหกถึงห้าแปด ช่วงช่วงที่ผมอยู่ปีห้าหกถึงห้าเจ็ดช่วงนั้นยังเป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์อยู่ ตอนนั้นก็คือ มีเสื้อแดงมาเยี่ยมเป็นระยะระยะเป็นกลุ่มอาจารย์หวานอย่างนี้จนกระทั่งพอปีห้าเจ็ดเนี่ย ก็เกิดการรัฐประหารปรากฏว่าพวกเสื้อแดงหลายคนก็หนีออกไปไม่มีใครมาเยี่ยมเลย แล้วแต่ก็ยังดีว่าพอช่วงห้าแปดเนี่ย สถานการณ์เริ่มดีขึ้นหรือยังไงเนี่ยนะเริ่มมีจดหมายมาแล้วจากปกติที่แทบจะไม่เคยมีจดหมายมาเริ่มมีจดหมายจากภายนอกเขียนเข้ามา เออเราก็เลยเห็นว่าเออมีจดหมายแต่ส่วนใหญ่จะเป็นจดหมายที่มาจากต่างประเทศ บางทีก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษมาเลยก็มี ที่เป็นจดหมายของคนไทยเขียนมาเนี่ยน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นจากต่างประเทศเขียนมา จนกระทั่งพอผมพ้นโทษปีห้าแปด แล้วคือก่อนที่ผมจะพ้นโทษแล้วผมจำได้มีเคสหนึ่งคือตอนช่วงปีห้าเจ็ดตอนรัฐประหารตอนนั้นนะมีการกวาดล้างพวกเสื้อแดงมากมายทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็คดีที่เป็นลักษณะที่เขามองว่าเป็นพวก hardcore พวกหัวรุนแรงคดีรุนแรงเข้ามา แล้วพอเข้ามาเนี่ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งเขาชื่ออาร์ต เขาเข้ามาตอนนั้นผมอยู่แดนหนึ่งซึ่งตอนในยุคนั้นน่ะก็คือแดนหนึ่งเป็นแดนแรกรับผู้ต้องขังทุกคนที่เพิ่งเข้ามาเรือนจำเนี่ยจะต้องเข้ามาที่แดนหนึ่ง แล้วอยู่ที่แดนหนึ่งประมาณสองอาทิตย์ถึงค่อยจำแนกแดนแล้วมีนักโทษคนหนึ่งชื่ออาร์ตเขาเข้ามาปีห้าเจ็ด ตอนนั้นก็มีคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาโดนคดีเสื้อแดงคดีปาระเบิดหน้าศาลอาญา แล้วอยู่ได้สักพักหนึ่งเขาก็จำแนกแดนไปอยู่แดนอื่นแล้วผมก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยจนกระทั่งผมก็มีเข้าออกเข้าออกเข้าออกคุกอีกหลายรอบแล้วก็มาเข้าอีกทีตอนปีหกห้า พอปีหกห้าแล้วผมได้ไปอยู่แดนสี่แล้วได้เจอเขาเจออาร์ตเนี่ยตอนนั้นผมก็แปลกใจมากว่าเฮ้ย ตอนที่ฉันเจอแกเนี่ยมันตอนนั้นมันปีห้าเจ็ดนะเขาบอกนั่นแหละอยู่ตั้งแต่ห้าเจ็ดจนถึงปีหกห้าเนี่ยยังไม่เคยได้ออกเลยก็คือติดมาแปดปีไม่เคยได้ออกเลยและคดีเขาก็ยังไม่ตัดสินนะเขายังสู้สู้คดีอยู่บอกชั้นต้นอย่างเดียวสู้แปดปียังยังไม่ตัดสินเลยสืบพยานนานมาก เลื่อนแล้วเลื่อนอีกหลายครั้งตอนแรกที่เขาโดนคดีปีห้าเจ็ดตอนนั้นนะเขาบังคับว่าให้ต้องไปขึ้นศาลทหารซึ่งศาลทหารตอนนั้นนะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนบ่อยมากจนกระทั่งพอหลัง เอ่อปี พอคุณประยุทธ์ออกไปช่วงปีหกสองอะไรเนี่ยคดีถึงค่อยกลับมาศาลพลเรือนแล้วตอนนั้นนะคดีเขาถึงค่อยมีความคืบหน้าแต่จนกระทั่งปีหกห้าก็ ที่ผมเข้าไปตอนแล้วเจอเขาอะเขาอยู่มาแปดปีตอนนั้นนะยังไม่ตัดสินพออยู่ไปอีกสักพักหนึ่งคดีเขาตัดสินมา ตอนแรกก่อนที่จะตัดสินเนี่ยเขาแบบมั่นใจมากว่า คดีเขาเขาโดนข้อหาคดีปาระเบิดเขาแล้วก็พยายามฆ่า ซึ่งตอนแรกเขามั่นใจว่าคดีพยายามฆ่าเนี่ยจะยก จะลงเฉพาะแค่คดีระเบิดซึ่งถ้าลงแค่คดีระเบิดเนี่ยโทษของเขาก็จะไม่เยอะเขาติดมาแล้วแปดปีเขาก็จะได้ปล่อยตัวปรากฏว่าศาลลงมาสามสิบสี่ปีสี่เดือน เขากลับมานี่เขาช็อกไปเลยตอนนั้นแบบเขาไม่พูดจาไม่พูดไม่จาอะไรไปหลายวันเลยตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเออก็รู้สึกสงสารเขานะจนกระทั่งพอปีหกห้าเนี่ยที่ผมเข้าไปเนี่ยจากคดีพรบคอมเนี่ย แล้วผมก็ได้ประกันตัวออกมา ตอนนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกตอนนั้นเขาก็ยังอยู่แล้วถูกย้ายไปเรือนจำคลองเปรมตอนนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่น้องๆสามนิ้วเท่านั้นที่อยู่ในเรือนจำมันยังมีเสื้อแดงอีกเยอะเลยมีเป็นสิบนะครับอย่านึกว่าอย่านึกว่าคดีเสื้อแดงปีห้าเจ็ด ห้าสามโอ้ยมันผ่านไปตั้งหลายปีแล้วไม่มีตอนนี้ยังติดคุกอยู่เป็นเกือบสิบคนน่ะ แล้วส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกว่าแทบจะไม่มีใครรู้เลยว่ามีพวกนี้ติดอยู่ แล้วก็เลยตอนนั้นน่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าคนพวกนี้เหมือนกับ ไม่มีใครรู้เสื้อแดงไม่มีใครสนใจเลยส่วนน้องๆสามนิ้วก็เหมือนกับว่ารู้จักเฉพาะคดีของน้องๆตั้งแต่ปีหกสามขึ้นมาแต่คดีก่อนหกสามเนี่ยไม่มีใครรู้เลยกลายเป็นนักโทษที่เหมือนโลกลืมตอนนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เขียนอยากเขียนจดหมายหาพวกเขาเพราะว่าเรือนจำคลองเปรมเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้ไม่ได้อยู่พิเศษกรุงเทพส่วนใหญ่พวกนี้ตัดมาเยอะพอตัดมาเยอะเลยต้องไปอยู่คลองเปรมบ้างอยู่บางขวางบ้างก็เลยเริ่มมีความคิดว่าอยากจะเขียนจดหมายหาพวกเขาตั้งแต่ปีหกห้า แล้วผมก็คิดว่าจะเขียนทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนซึ่งการที่อยู่ในเรือนจำมาหลายรอบเนี่ยผมรู้ดีว่าสิ่งที่ แย่ที่สุดนะคือการไม่มีใครมาเยี่ยมแล้วพอไม่มีใครมาเยี่ยมเนี่ยติดคุกนานๆไม่มีใครมาเยี่ยมเลยไม่รู้อะไรเลยข้างนอกไม่รู้ข่าวเพราะว่าในนั้นเขาไม่ให้ดูข่าวเลยไม่รู้อะไรเลยไม่รู้สถานการณ์อะไรข้างนอกเพราะฉะนั้นจดหมายที่ผมเขียนเนี่ยก็อาจจะไม่เขียนเหมือนของคนอื่นเขาเขียนคนอื่นจะเขียนในลักษณะของการให้กำลังใจแต่ของผมจะเขียนเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์เลย เขียนเป็นรายงานข่าวเลยว่าวันนี้มีคดีของคนนี้นะขึ้นศาลนะศาลตัดสินมาอย่างนี้อย่างนี้สรุปสรุปให้เขาฟังซึ่งบางทีอ่ะบางเอ่อพวกคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยทั้งน้องๆสามนิ้วและทั้งเสื้อแดงอ่ะเขาอาจจะไม่ได้รู้จัก ทุกคนแต่มันจะมีบางคนที่เขารู้จักเขาก็อยากจะอัปเดตให้รู้ว่าอ๋อคนนี้ที่เขารู้จักตอนเนี้ยศาลตัดสินไปว่ายกฟ้องแล้วนะอ่าคนนี้ตัดสินมานะแล้วเข้าคุกตรงนี้นะเขาจะได้รับรู้เพราะว่ามีหลายเคสเนี่ยคือเขาไม่รู้อะไรเลยอยู่ในนั้นซึ่งตรงนี้ผมก็เลยเริ่มเขียนจดหมายมาตั้งแต่ปีหกห้าเขียนมาเรื่อยๆเดือนละหนึ่งครั้งยกเว้นว่าช่วงไหนผมเข้าคุกผมก็ไม่ได้เขียนแต่ถ้าออกมาจากคุกผมก็กลับมาเขียนอีกเขียนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ตั้งแต่ตอนแรกๆที่เขียนน่ะไม่ค่อยเยอะ จนทุกวันนี้มีประมาณ อยู่ในเรือนจำเนี่ยห้าสิบกว่าคนละผมก็เขียนเกือบไม่ได้เขียนทุกคนเพราะว่าเอ่อบางเรือนจำก็มีปัญหา เขาก็บอกว่าถ้าไม่มีอยู่ในรายชื่อเยี่ยมญาติเนี่ยเขียนไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันแต่ละเรือนจำแต่ละที่กฎไม่เหมือนกันบางที่ก็ส่งง่ายๆบางที่ก็เรื่องเยอะชิบหายตรวจแล้วตรวจอีกก็เลยแบบแต่ก็เลยเลือกเขียนแต่ก็เขียนตั้งสี่สิบกว่าฉบับนะก็เขียนไปเรื่อยๆสิ่งที่หวังตอนนี้ก็คือหวังว่า เอ่ออยากให้มีการนิรโทษกรรมเร็วๆนะเพราะว่าจะได้คือกูขี้เกียจเขียนเยอะแล้วนะเหมือนกับว่าออกออกมันมาแล้วฉันจะได้ไม่ต้องเขียนอีกอ่าอยากระวังว่าอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าเขียนแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่บางทีมันก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่ฉันจะต้องเขียนไปถึงเมื่อไหร่โดยเฉพาะอย่างอานนท์อย่างเงี้ย อานนท์เนี่ยยี่สิบสี่ปีสามสิบสามเดือนแล้วนะฉันน่ะอายุห้าสิบแล้วถ้ามึงติดอยู่ยี่สิบกว่าปีเนี่ยกูต้องเขียนถึงอายุเจ็ดสิบกว่าเลยแล้วป่ะเนี่ยมันคงไม่ต้องเขียนถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าก็คือก็อยากจะหวังนะว่าให้มีการนิรโทษกรรมหวังว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยพรบนิรโทษกรรมเนี่ย จะครอบคลุมทุก ข้อหาไม่ว่าจะรุนแรงไม่รุนแรงอะไรก็ตามที่เกี่ยวที่มีแรงดลใจจากการเมืองเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนออกมาแล้วจะได้ เหมือนกับว่าไม่อยากจะต้องมาเขียนจดหมายหาอย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือนอีกนะ หวังว่าอยากฝากถึงทั้งทุกฝ่ายอะทุกพรรคอะทั้งเพื่อไทยทั้งพรรคส้มพรรคอะไรก็ตามแต่ว่าให้เห็นแก่ ผู้ต้องขังทางการเมือง ตั้งแต่เสื้อแดงเลยมาจนถึงน้องๆสามนิ้วเนี่ยแหละ ก็คืออย่าทอดทิ้งเขาเพราะว่าโดยเฉพาะเสื้อแดงก่อนนั้นเนี้ย น่าสงสารมากแทบจะไม่มีใครรู้จักเขาเลยไม่เคยมีใครเขียนจดหมายหาเลยด้วยไม่เคยไปเยี่ยมไม่เคยอะไรเลยก็อยากจะฝากให้ อย่าลืมพวกเขาแล้วก็ช่วยนิรโทษกรรมให้พวกเขาออกมาโดยเร็วนะ นะอืม